เวลาประมาณเก้าโมงเช้าครับมื้อนี้ผมจะเดินทางกลับชลบุรีไปทำงานมาขึ้นรถที่บขสอำเภอภูเขียวบ้านเฮาพอดีเลี้ยวไปเห็นรถโดยสารในตำนานครับรถสายชัยภูมิชุมแพผมเคยนั่งสมัยเรียนอยู่ภูเขียวเรียนอยู่ชัยภูมิพอเห็นรถคันนี้แล้วก็คิดฮอดความเก่าความหลังครับเวลาเกือบประมาณสามสิบปีที่แล้วครับสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนผมเคยนั่งรถสายนี้แหละครับมาเรียนอยู่ภูเขียวไปเรียนอยู่ชัยภูมิผมก็นั่งรถสายนี้คือกันรถโดยสารคันนี้เป็นของบริษัทจงเจริญกรุ๊ปครับสมัยนั้นก็สิแล่นสายชัยภูมิชุมแพกสิพานชุมแพภูเขียวแก้งข้อไปเข้าจังหวัดชัยภูมิผมได้ขออนุญาตหน้าคนขับรถครับว่าขอถ่ายคลิปรถคันนี้แน่พอมาเห็นรถคันนี้แล้วคิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยนี่แหละครับคนขับรถครับเรากำลังเซ็ตถูรถเลยก็ขอเราถ่ายคลิปครับเนี่ยเราบอกว่าถ่ายคลิปได้ตามสบายอะเอาพอขึ้นมาก็เลี้ยวเบิ่งทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้คิดฮอดอีหลีครับคิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยครับพัดลมรุ่นนี้ก็ยังอยู่ครับเบิ่งคลาสสิกคักหลายเลี้ยวเบิ่งไปป้ายบอกว่ากรุณาอย่าส่งเสียงดังครับหม่องนี้บ่มีลำโพงแล้วลำโพงโดนถอดออกไปหม่องนี้ก็จะเป็นที่เก็บของครับเหลียวเบิ่งไปก็เป็นเบาะขาดๆจักหน้อยครับก็ตามสภาพเนาะแต่ก็ดูสะอาดสะอ้านดีเก้าอี้บางตัวก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีครับก็มีรอยแตกๆจักหน้อยหม่องนี้ก็จะเป็นหน้าต่างแบบสูดขึ้นสูดลงครับรับลมเย็นๆเบิ่งจากสภาพรวมๆแล้วก็ถือว่าคนขับรถเราดูแลสภาพรถดีครับเนี่ยที่นั่งก็สะอาดสะอ้านพอย่างเลาะมาตรงด้านหลังครับเป็นเบาะหลังแถวหลังเลยครับเนี่ยนั่งกันอยู่ประจำแถวๆนี้แหละครับตอนสมัยเรียนอยู่มหกพอหมู่พอพวกเนี่ยคุยกันสนุกสนานเสียงดังเลยพื้นก็เป็นพื้นไม้ครับพอเหลียวเบิ่งหมองนี่เป็นผ้าม่านครับผ้าม่านสีน้ำเงินนี่ก็ยังอยู่ครับเบาะทางด้านซ้ายเนี่ยนั่งเลี้ยงสองครับมีร่องกลางเบาะทางฝั่งด้านขวาก็เลี้ยงสามหมองนี่ก็เป็นสั้นวางของครับเอาไว้เก็บของเอาไว้เก็บกระเป๋าหน้าคนขับรถแล้วก็ดูแลได้ดีครับสะอาดสะอ้านทุกจุดเลยพอเหลียวเบิ่งไปตรงเพดานก็เห็นโคมไฟครับโคมไฟนี่ก็ยังอยู่แต่บ่รู้ไฟสิติดบ่ลงมาจากรถครับมาหายางเลาะรอบๆรถเบิ่งครับสภาพรถจะเป็นจังใดจงเจริญกรุ๊ปชัยภูมิชุมแพครับฝั่งด้านขวาก็มีผุพังมีสนิมกันจักหน่อยหม่องนี้ก็เป็นที่เก็บของเอาไว้ทำความสะอาดรถยางเลาะเบิ่งต่อมาอีกครับหม่องนี้ก็เป็นที่เก็บของอีกหม่องนึงครับเหลียวเบิ่งไปหม่องนั่นก็เป็นประตูสำหรับคนขับหน้าคนขับรถเรากำลังกินข้าวแซ่บๆกับเมียเราอยู่ครับเนี่ยเอายางเลาะเบิ่งต่อไปอีกครับเบิ่งบริเวณด้านข้างๆครับก็เก่าไปตามสภาพรถเนาะเราบอกว่ารถคันนี้นะครับเป็นตัวถังรถเบนซ์ว่าซั่นละว่าแต่เครื่องเป็นรถอีซูซุถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับหน้าเราบอกว่ารถคันนี้นะครับแล่นรับส่งนักเรียนภูเขียวแล่นไปทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์ตอนช่วงเช้าก็ขับรถออกมาจากเกษตรสมบูรณ์ครับช่วงรอนักเรียนเลิกเรียนก็นั่งรอกันอยู่บขสอำเภอภูเขียวพอตอนเวลาเลิกเรียนตอนแลงๆครับก็ขับรถกลับไปส่งนักเรียนที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์คือเก่าผมย้อนกลับมาขึ้นเทิงรถคือเก่าครับมานั่งตรงเบาะหลังมาคิดฮอดถึงความเก่าความหลังตอนเป็นเด็กน้อยนักเรียนครับผู้ใดเคยมีโมเมนต์มีความทรงจำครับนั่งรถสายชัยภูมิชุมแพของบริษัทจงเจริญกรุ๊ปก็เข้ามาคอมเมนต์เล่าถึงความเก่าความหลังกันครับมาเล่าถึงประสบการณ์ที่เคยนั่งรถสายนี้กันไทยพี่น้องบ้านเฮา